ดิวว่าอาจิ๋มเขาค่อนข้างน่าจะเป็นห่วงแหละ แล้วส่วนตัวพี่เจ็ทเองเขาก็น่าจะแบบเขาก็เป็นห่วงว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา ซึ่งแบบมันไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ย ก็รู้สึกต้องแบบขอบคุณอาจิ๋มมากๆเลย แล้วก็รู้สึกเกรงใจอ่ะ คือตอนนี้มันกลายเป็นว่าทางเราก็รู้สึกขอโทษเนาะ แต่เราไม่ได้ทำอะไรนะ แต่เราก็รู้สึกแบบไม่อยากให้อาจิ๋มต้องมาแบบลำบากอะไรขนาดนี้ค่ะ
แล้วเราได้คุยกับพี่เจ็ทคุยกับคิมคุยกับอะไรไหม
คุยครบหมดแล้วค่ะคุยแล
เราโทรไปคุยกันเล้ยว่าไง
ว ก็คือได้มีการพูดคุยกันกับน้องเนี่ยดิวเชื่อว่าน้องไม่มีอะไรอยู่แล้ว น้องก็รู้ว่าแบบไม่มีอะไร ส่วนกับพี่เจ็ทคือพี่เจ็ทก็แบบต้องขอโทษด้วยนะดิวก็ใช่ส่วนดิวก็ต้องขอโทษพี่เจ็ทเหมือนกันนะ คือสรุปคือขอโทษกันไปขอโทษกันมาค่ะไม่มีอะไร
คุยกันแบบว่าซีเรียสป่ะฮะหรือยังไง
ไม่ซีเรียสค่ะ เป็นพี่น้องกันก็คุยแบบรู้สึกก็คุยกันทั่วไปอะค่ะไม่ใช่ค่ะ คือไม่เคยพูดอยู่แล้วว่าเป็นแฟนกัน แต่คือก็มีก็คุยกันเป็นพี่เป็นน้องไปก่อนด้วยเรื่องที่แบบ ตอนนี้ดิวกำลัง ต้องมุ่งมั่นเรื่องงานจริง ๆอะแล้วก็ ยังไม่อยากแบบว่าแบบมาผูกมัดหรืออะไรอย่างนี้เดี๋ยวมันจะยิ่งโอ้โหอีรุงตุงนางไปกันใหญ่อะไรอย่างเงี้ย